วันนี้ผมจะมาแนะนำ Ethernet Switch Layer 2 ที่สามารถทำงานได้หลายฟังก์ชัน จนลูกค้าต้องร้อง ว้าว ทำ Link Aggregation เพื่อเพิ่ม bandwidth การรับส่งข้อมูลได้ ทำ Spanning Tree เพื่อป้องกัน network ขาดการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติ ทำ VLAN เพื่อแบ่งช่องทางการสื่อสาร และลดการชนกันของข้อมูลในระบบ network ทำการควบคุมทางไกลเพื่อเปิดปิดพอร์ตสื่อสารได้ ทำการเฝ้าดูติดตามการทำงานของระบบโดยผ่าน SNMP Network Management เพื่อง่ายต่อการแก้ไขระบบได้ทันท่วนทีครับผม และยังเป็นสเปคงานของทางราชการกระทรวง ICT และยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายครับผม ตัวนี้เลยครับ Ethernet Switch Layer 2 ที่คุณลูกค้ากำลังมองหา เรามีให้เลือกใช้ถึง 2 รุ่น รุ่นที่ 1 ตัวนี้เป็นรุ่น 8 พอร์ต ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า BCG-0802P ครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องของตัวรุ่น BCG-0802P นี่นะครับ ภายในกล่องเห็นไหมครับ กล่องเขาจะแพ็คใส่กล่องดูเป็นมาตรฐานสวยงามเลยนะครับผมครับภายในกล่องเขาจะประกอบไปด้วย ครับตัวสวิตช์นี่นะครับผม ครับสวิตช์ แล้วก็คู่มือนี่นะครับที่แนบมาให้ ก็ ขออนุญาตนะครับ ก็นี่ครับและกล่องก็จะมีกล่องเล็กแพ็คอยู่ข้างในอีกนะครับเห็นไหมครับด้านในกล่องนี้ก็จะมีนี่ครับสายไฟ นี่ครับแล้วก็เป็นหูยึดเข้ากับตู้ rack ที่มี หน้ากว้างตามมาตรฐาน 19 นิ้วเลยนะครับนี่ครับนี่ครับภายในกล่องเขาจะประกอบไปด้วยคู่มือ สวิตช์สายไฟแล้วก็หูยึดครับผม ตัวรุ่นที่ 2 ตัวนี้ 24 พอร์ต ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า BCG-2404P ครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้ามาดูตัวรุ่น BCG-2404P นะครับผม ตัวนี้รุ่น 24 พอร์ตนะครับ เห็นไหมครับ กล่องเขาก็แพ็คใส่กล่องดูเป็นมาตรฐานสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้ามาดูภายในกล่องนะครับ ตัว สวิตช์24 พอร์ต เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวแล้วก็ตัวคู่มือที่แนบมาให้นี้นะครับผมและในกล่องก็จะมีสายไฟ หูยึดที่ยึดกับตู้ rack ที่มีหน้ากว้างตามมาตรฐาน 19 นิ้วนี่นะครับผม ผมแอบบอกก่อนนะครับ 2 รุ่นนี้ ไม่มี PoE ครับผมครับต่อไปผมจะพาท่านลูกค้าไปดูตัว Internet Switch Layer 2 2 ตัวนี้นะครับผมว่าการใช้งานเป็นแบบไหน และรับส่งข้อมูลได้แค่ไหน และส่งสัญญาณได้ไกลแค่ไหน และยังรองรับตัวช่อง SFP ได้หรือเปล่า เชิญรับชมได้เลยครับผม ด้านหน้ารุ่น 8 พอร์ต มีช่องเสียบหัวต่อ RJ45 ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูลที่ 10/100/1000 เมกะบิต ระยะทางไกลที่ 100 เมตร และมีช่องเสียบหัวต่อ SFP Module LC ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูลที่ 100/1000 เมกะบิต ใช้ได้ทั้งชนิด Single Mode และ Multi Mode ระยะทางไกลได้ตั้งแต่ที่ 550 เมตร ถึง 120 กิโลเมตร และถัดมามีช่องพอร์ต RJ15 ไว้ทำการตั้งค่าของสวิตช์ครับผม รุ่น 24 พอร์ตด้านหน้ามีช่องเสียบหัวต่อ RJ45 ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูลที่ 10/100/1000 เมกะบิต ระยะทางไกลที่ 100 เมตร และมีช่องเสียบหัวต่อ SFP Module LC ชนิดของพอร์ตอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูลที่ 100/1000 เมกะบิต ใช้ได้ทั้งชนิด Single Mode และ Multi Mode ระยะทางไกลได้ตั้งแต่ที่ 550 เมตร ถึง 120 กิโลเมตร และถัดมามีช่องพอร์ต RJ15 ไว้ทำการตั้งค่าของสวิตช์ครับผม ด้านข้างทั้งสองรุ่นนี้ที่เหมือนกันมีช่องระบายความร้อน ช่วยให้ระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็ว และช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ครับ ด้านหลังทั้งสองรุ่นนี้ที่เหมือนกันอีก มีช่องเสียบสายไฟฟ้าที่ใช้กับไฟฟ้าบ้านได้ปกติครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง NCS Network ของเราด้วย และผมขอฝากตราสินค้าเบลคอม สินค้าดี สินค้ามีคุณภาพ สินค้าตรงตามมาตรฐาน ต้องเบลคอมนะครับ สวัสดีครับ